เขตเชื่อมกัน
ลองไปได้รับรอง ไปปรับหน้าขาวให้หน่อย ได้เลยได้เลย
ขอรอยยิ้มเพิ่มอีกนิดหนึ่ง โอเคค่ะ1 2 3ค่ะ
ไม่ต้องไว้นี่นะ เดี๋ยวลูกกูบอก คุณก็พากูเลิกแล้วพอละ
หรือสื่อสารมวลชนทุกๆช่องค่ะวันนี้ค่ะฉันเอง
ขอบคุณท่านรัฐมนตรีสนธยานะครับที่ได้ตัดสินใจ พร้อมกับพี่น้องประชาชนในจังหวัดชลบุรี ที่จะมาร่วมงานกับพรรคเพื่อไทย มาร่วมอุดมการณ์ได้ตัดสินใจ ต้องขอบคุณนะครับการตัดสินใจครั้งนี้และผมเชื่อมั่นนะครับการตัดสินใจครั้งนี้เนี่ย นึกย้อนไปเมื่อปี
กลับมาคึกคักที่พรรคเพื่อไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ถือได้ว่าเป็นวันที่ดีอย่างยิ่งของพรรคเพื่อไทยอีกวันหนึ่ง เพราะว่าเราได้ต้อนรับ ผู้สมัครจากจังหวัดชลบุรี ผมเรียนพี่น้องประชาชนและพี่น้องสื่อมวลชนว่าจังหวัดชลบุรีเป็นจังหวัดหลักในเขตภาคตะวันออก แล้วก็เป็น
ในฐานะที่เป็น ตัวแทนนะครับของทีมชลบุรี นะครับขออนุญาตใช้คำนี้นะครับว่าเป็นตัวแทนของทีมชลบุรี นะครับเรา มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ในครั้งนี้เนี่ยได้มีโอกาสกลับมาร่วม ในครั้งนี้นะครับการที่ ทีมชลบุรีเราตัดสินใจนะครับที่จะกลับเข้ามาร่วมทำงานกับพรรคเพื่อไทยในครั้งนี้ นะครับก็เนื่องจากในส่วนของการที่จะร่วมทำงานด้วยกัน การไปร่วมในส่วนของเรื่องการกำหนดแนวทางนโยบายในการทำงานร่วมกันคือจริงๆก็คือเป็นพื้นที่ของถ้าขออนุญาตนะครับถ้าเรียกว่าเป็นบ้านใหญ่เนี่ยนะครับ ขอใช้คำนี้ตามที่ท่านถาม ก็เป็นพื้นที่ บ้านใหญ่อยู่แล้วนะครับแล้วก็ลงสมัครในนามของทีมเราอยู่แล้วแล้วก็บ้านใหญ่ก็เป็นคนรับผิดชอบทั้งหมดอยู่แล้วนะครับแต่เดิมนะครับแล้วก็เป็นผลงานของการเลือกตั้งในส่วนที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นผลงานของทีมบ้านใหญ่อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของการที่จะไป ทำงานหรือทวงคืนอะไรต่างๆเนี่ยผมเชื่อว่าตรงนี้เป็นสิ่งที่ชัดเจนอยู่แล้วนะครับเพราะว่า เรา คือพื้นที่ของเรา นะครับเราทำงานมาโดยที่เรารวมกันเป็นทีมเดียวกันตอนนี้ใครจะไปตรงไหนแบบไหนอย่างไรเนี่ยเราก็ยังเชื่อมั่นว่า ด้วยความเป็นเรานะครับความเป็น ทีมงานของเรานะครับแล้วก็จริงจังจริงใจกันมาตลอดนี่นะครับ ก็จะทำให้ประชาชนยังให้ความไว้วางใจของเราอยู่นะครับอย่างที่ผมเรียนนะครับว่าเที่ยวนี้ก็เราทุ่มเทกันอย่างเต็มที่ นะครับเราเชื่อมั่นว่าทั้งพื้นที่10 เขตยังเป็นพื้นที่ที่เราจะได้รับความไว้วางใจ
จะหนีไหมพี่ ขอทีมชนแล้วก็ ทีมชนล้วน